ขอสามคำสำหรับ
อร่อยจัง ชอบมากๆ ช็อกโกแลต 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 โหอร่อย จะเอาอีก โคอะล่ามาร์ช เฮ้ย น้ำมันสี่คำแล้ว
โคอะล่ามาร์ช
ขนมปังกรอบสอดไส้รสช็อกโกแลต อร่อยเนื้อลายนี้น่ารักด้วย
พุงป่องป่อง
ครีมรสช็อกโกแลตเยิ้มเยิ้ม
ขอชิมรสสตรอเบอรี่หน่อย อร่อยปะ อืม
แม่คะทำไมครีมรสช็อกโกแลตถึงอยู่ในนี้ได้อะคะ
อืม นั่นสิเนอะ แม่ก็อยากรู้เหมือนกัน
<laughs> อยากรู้กันใช่ไหมล่ะ ตามผมมาเลยครับโคอะลามาร์ชขนมปังกรอบสอดไส้ช็อกโกแลต อร่อย สร้างสรรค์ ด้วยลายน่ารักมากกว่า สองร้อย แบบ ขนมยอดฮิตขวัญใจเด็กๆ เราพิถีพิถันใส่ใจในทุกรายละเอียด โดยให้ความสำคัญกับวัตถุดิบและขั้นตอนการผลิต จึงได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพ ถูกสุขลักษณะ รสชาติอร่อย อืม ถูกใจ เพื่อความสุขของทุกๆคน ทุกคนรู้ความลับความอร่อยกันแล้ว ยิ่งทำให้รักโคอะลามาร์ชกันมากขึ้นด้วยใช่ไหมล่ะครับ ขอบคุณที่รักและมีความสุขร่วมกันนะครับ
โคอะล่ามาร์ชเจ๋งไปเลย
แบบนี้นี่เองโคอะล่ามาร์ชยิ่งกินก็ยิ่งอร่อย
หยุดไม่ได้ด้วย ของเราหมดแล้วขอกินหน่อยดิ
LOTTE コアラのマーチ。